ต่อกันที่ข่าวดีของวงการกีฬาไทยนะคะหลังจากที่เอ็มวุฒิชัยมาสุขกลายเป็นนักมวยสากลไทยคนแรกที่คว้าสิทธิ์ไปแข่งขันโอลิมปิกเกมส์ที่บราซิลในปีหน้าค่ะ วุฒิชัยมาสุขเจ้าของเหรียญทองเอเชียนเกมและชิงแชมป์เอเชีย ซึ่งเป็นเบอร์ 3 ของโลกในรุ่นเวลเทอร์เวท 64 กิโลกรัมคว้าเหรียญทองแดงมาครองในศึกมวยสากลสมัครเล่นชิงแชมป์โลกคัดเลือกโอลิมปิกเลกแรกที่กรุงโดฮาประเทศกาตาร์หลังจากยัสเนียล โทเลโด โลเปส นักชกเบอร์ 1ของโลกชาวคิวบา มีอาการท้องเสียจากอาหารเป็นพิษ แล้วก็ถอนตัวจากการแข่งขันในรอบชิงอันดับ 3 ซึ่งก่อนหน้านี้ยัสเนียลคว้าสิทธิ์ไปโอลิมปิกแล้วจากโควต้าในรายการ World Series of Boxing หรือมวยอาชีพระบบลีกของไอบ้าในทวีปอเมริกาใต้ ก็แน่นอนนะคะส่งผลให้วุฒิชัยนั้นคว้าสิทธิ์ไปโอลิมปิกเกมส์คนที่ 3 ของรุ่น 64 กิโลกรัม แล้วก็เป็นนักมวย 23 คนแรกของโลกที่ได้ไปบราซิล และถือเป็นครั้งแรกที่เขาจะได้ไปชกรายการโอลิมปิกเกมส์ค่ะ
ชกก็วันนี้ก็เป็นเขาเรียกว่าเป็นผลดีสำหรับตัวเราด้วยที่ ได้เหรียญทองแดงกลับบ้านด้วย แล้วก็ได้โควต้า ไปโอลิมปิกด้วย มันก็เป็นแรงบันดาลใจสำหรับ นักมวยคนหนึ่งซึ่งอยากก้าวไปในบนเวทีโอลิมปิก ซึ่งผมเองก็ยังไม่เคยไปเลย คือครั้งนี้มาปุ๊บแล้วก็ได้โควต้ากลับไปบ้านเราเลยแล้วก็ได้เหรียญกลับไปด้วยมันเป็นอะไรที่เป็นความภูมิใจสำหรับตัวผมมากครับ ผมคิดว่าผมก็พอใจในผลงานครั้งนี้ครับขอบคุณพี่น้องชาวไทยครับที่ช่วยเชียร์ทีมมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยที่มาแข่งขันที่กาตาร์พวกเราก็ทำหน้าที่ตรงนี้เต็มที่ครับผมก็ได้หนึ่งเหรียญทองแดงก็ทำตรงนี้เต็มที่แล้วครับ
ก็ให้กำลังใจนะคะสำหรับวุฒิชัยมาสุขค่ะ ซึ่งจากการที่เจ้าตัวได้เหรียญทองแดงแล้วก็คว้าสิทธิ์ไปโอลิมปิกครั้งนี้จะได้รับเงินอัดฉีดรวมทั้งหมด 2,200,000 บาท แบ่งเป็น 2 ล้านได้จากสมาคมมวยสากลในฐานะที่เขาคว้าตั๋วโอลิมปิก ส่วนอีก 200,000 บาทได้จากกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาตินะคะที่คว้าเหรียญทองแดง ส่วนกำปั้นไทยที่พลาดโควต้าจะต้องไปเตรียมความพร้อมก่อนลงชกรายการคัดเลือกโอลิมปิกในเลกที่ 2 ที่จีน และเลกที่ 3 ที่อาเซอร์ไบจานในปีหน้าซึ่งทีมเทคนิคของไทยตั้งเป้าคว้าโควต้าทั้งหมด 5 ที่นั่ง รวมวุฒิชัยที่ทำไปแล้วก่อนหน้านี้ค่ะ